ลุงเห็นพ่อไหม
เห็น ก็เห็นเข้าไปในถ้ำไก่โบ้นะแต่ว่าไอ้ ไอ้โบ้มันออกมาแล้วนะมันเดินไปที่ออฟฟิศน่ะ
เออแล้วพ่อไม่ได้ออกมาด้วยเหรอคะ
เออนั่นน่ะดิ
เฮ้ย นายก็มาช่วยพ่อในถ้ำนะฉันจะไปหยุดนะโบ้
เออ
เอาไงต่อไอ้สัก
แม่ไปช่วยจ่ายทางนู้นเดี๋ยวผมมาช่วยพ่อจ่ายในถ้ำ
แล้วมึงจะไปคนเดียวเลยเหรอ
มันไปคนเดียวแล้วถูกแล้วเพราะมันต้องไปช่วยคนในถ้ำออกมา
เอา มึงก็พูดไม่คิดแล้วถ้าเกิดคนในถ้ำเขาได้รับบาดเจ็บอ่ะมันต้องมีคนหนึ่งคอยประคองออกมาเปล่าวะ
มันไปคนเดียวถูกแล้ว
มันต้องไปสองคน
สองคนมันเปลืองเนื้อที่
มันจะเปลืองอะไรนักหนาวะมึงเลือกคนตัวเล็กๆผอมๆไปกับมันดิ
แล้วใครอ่ะ
มึงก็หาสิ มองเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่น่าบอกกับมึงเลยอ่ะไว้เรื่องคนผอม
เอาละอาจารย์มีอาจารย์มาผมอุ่นใจแล้ว
แต่กูไม่ได้อุ่นกับมึงด้วยนะ
อย่านะโบ้
จ่าย
ไปเอามา
ไป
น้าไป
จ่ายไป จ่าย
จาน อยู่ไหนอะ โอ๊ยโอ๊ย มึงไปเลย
เอ้าจ่ายรีบกดหยุดระเบิดแล้วสิ
หยุดไม่ได้แล้วอะระเบิดน่าจะทำงานแล้วด้วย จักรีนายอยู่ในถ้ำหรือยังจักรี
ทำไมเสียงชัดจังวะ
เอ้าจาน
เดี๋ยวให้น้องก็ทำก่อนกลัว นั่น อย่าไปกวนน้องวะ
ตาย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 แล้ว นี่ไม่มีวิธีหยุดระเบิดบ้านนี้ได้เลยเหรอ
มีมี
เดี๋ยววันนี้พามาดูหนังกลางแปลงนะครับฉายระบบฟิล์มนะครับ
แล้วเนี่ย ระเบิดเนี่ย มันจะวางกันเป็นโซน โซนละสองสามลูกแล้วมันก็ตั้งเวลาไว้
ตอนนี้ฉายสักกลิน
แล้วมันก็กดรีโมทระเบิดมันก็จะทำงาน
ภาคสองนะครับ
ระเบิดตั้งแต่ข้างในมาจนข้างนอก
เป็นระบบดิจิตอลนะฮะ
แต่เมื่อกี้มันเพิ่งจะระเบิดจากข้างนอกแล้วนะ
เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะฉายเป็นระบบฟิล์มละ
เอาเลย งั้นแสดงว่ามันผิดปกติแล้ว
แล้วทำไงอะ
มีอีกสองวิธีวิธีที่หนึ่งต้องหารีโมทอันที่สองให้เจอให้ได้
และไอ้รีโมทอันที่สองอยู่ที่ไหน
นึกนี่รีโมทอันที่สองอยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋อ ต้องไปถามไอ้หมี
เฮ้ย แล้วมันจะยอมให้เหรอ
นั่นน่ะสิ เออแล้วไอ้วิธีที่สองคืออะไรอะ
นี่เหรอวิธีที่สอง
ก็พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยนี่ทั้งเหมืองมีมึงคนเดียวหรือไงเนี่ย
วิธีที่สอง นู่น สับคัดเอา
ตอนนี้กำลังเตรียมเซตระบบนะครับ ระบบ
ว่าไงจ๋าย
เครื่องอาร์คนะครับ
พวกนั้นมันฆ่าพ่อ
เขาเรียกว่าเครื่องอาร์คนะครับ
อะไรมันมีระเบิด
ฮะ
วันนี้คุ้มเลยนะครับมีทั้งระบบ
ถ้าหากว่าเราสามารถสับคัทเอาท์ลงมาได้
ดิจิตอลแล้วก็ระบบฟิล์มนะฮะ
มันจะตัดระบบไฟข้างในถ้ำทั้งหมดแล้วก็ระเบิดก็จะไม่ทำงาน
สูงขนาดเนี้ยมีบันไดปะ
แต่ก่อนมี
ตอนเนี้ย
กองอยู่นู่น
จอผมก็จะถ่ายให้ดูเป็นพักๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ
คัทเอาท์เนี่ยมันเป็นระบบไฮดรอลิกแค่กดรีโมทนี่มันก็เลื่อนลงมาแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่ดูหนังฟิล์มกันนะครับ
แล้วทำไมไม่ลงอ่ะ
สงสัยเสีย
เสียเวลาเราสิงขึ้นหลังพ่อเลย เอายืนทำเหี้ยอะไรขึ้นมาดิเออ
เอ้า ไป
มันไม่ถึงนะพ่อ มันต้องสูงกว่านี้ กูจะจมธรณีอยู่แล้ว มันไม่ถึงนะพ่ออีกนิดเดียว มึงเนรคุณได้เลย มันจะดีอะพ่อ มึงเหยียบไปได้ไอ้เหี้ยเอ้ย พ่ออยู่นิ่งๆมันคงแกง ยืดเลยพ่อ โอ้โหขากูนี่ขย่งเป็นบัลเล่แล้ว มีสี่อันตัวไหนอะ
อันขวา อันขวาไม่เอาเอาอันซ้าย
โอ้ยเหี้ยมึงก็บอกว่าซ้ายก่อนจะสิ้นเรื่อง
ซ้าย
มันไม่ลงอะพ่อ ไปอื่นก่อน
ฝุ่นมันเยอะเหรอครับ ฝุ่นเยอะเหรอ
ทางไหนวะเนี่ย
เยอะอยู่ครับ นานแล้วไม่ได้ฉาย
ฝุ่นก่อเต็มเลยนะ
ไอ้โบมึงกดระเบิดยังวะ
กดแล้วพี่ แต่พวกมันมายุ่งตอนนี้พวกมันพยายามสับคัทเอาท์
เฮ้ยโบโบ ฮัลโหล ถึงไหนแล้วครับคุณตำรวจ
ว่าไงลูก
เจอแล้ว
ไปทางไหนดีครับ ไปทางขวาโซนบี มันเป็นทางลัด ครับผม
เขาจะไปทางโซนบีค่ะ
ฮะอ๋อไม่ได้นะครับอย่าไปทางโซนบีนะ
อย่าไปทางโซนบีบอกบอกทางเลยค่ะ
เอออย่าไปทางโซนบีนะครับทางมันตันครับ
แต่เลยได้ยินไหมอย่าไปทางโซนบีทางมันตัน
ไปเลย
เอาบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่จอหนังอาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์หนัง ฟังเสียงซาวเอานะครับ
จักริน จักรินเป็นไรอ่ะจักริน จักริน
ไอ้ตัก ไอ้ตัก ยังอยู่ไหมลูกส่งเสียงให้แม่ได้ยินหน่อยลูกแว่ง
ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับท่านผู้ชม
ยังอยู่นะ รอแป๊บนึงนะกำลังเอาพ่อเราไปส่ง ยังไงมันอยู่นั่น
เฮ้ย เอ้ยอยู่ทำไมเนี่ยอยู่ที่อะไรน้ำมันแม่งหมด
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรกูไปได้ไปเร็วเอาเร็วมึงก่อให้แน่นก่อแน่นแล้วเออไม่ไม่รอดหรอกมึงจะไปไหน
สักลิน สักลินเป็นไรอ่ะสักลิน สักลิน
มีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ไม่ใช่ผมอะครับที่อยากจะคุยอะ
ก็พ่อ เป็นคนขี้ดุ จ่ายก็เลยกลัวพ่อ จ่ายไม่เคยกล้าพูดอะไรกับพ่อตรงๆเลย แค่เห็นหนวดพ่อจ่ายก็กลัวจะแย่แล้ว ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ พ่ออยากให้จ่ายทำอะไรจ่ายก็ทำ พ่ออยากให้จ่ายเรียนบัญชีจ่ายก็เรียนพ่ออยากให้จ่ายทำงานแบงค์ พ่อเลือกทุกอย่างเพื่อความสุขของจ่าย แต่มันเป็นความสุขของพ่ออ่ะ จ่ายไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่พ่อเลือกเลย จ่ายไม่อยากมีพ่อแบบนี้อ่ะไม่อยากมีพ่อดุ ไม่อยากมีพ่อเจ้ากี้เจ้าการ จ่ายอยากหนีไปให้ไกลๆจากพ่อ
อันนี้คืออะไรนับเก้าครับ กี่เก้าอ่ะ
แต่นั่นมันก็แค่เมื่อก่อน
สี่สิบเจ็ด พอดีไหม
เพราะตอนที่จ่ายเห็นเหมืองมันระเบิดอะ
นับเก้านะครับท่านผู้ชม
จ่ายคิดอยู่อย่างเดียว
นับเก้าฉายนะครับ
จ่ายแค่อยากให้พ่อกลับมาหาจ่ายอยู่กับจ่ายเหมือนเดิมก็พอ
ไม่ต้องใช้เชือกนะครับนับเก้าเอานะครับ
พ่อจะดุจะด่าจะว่าอะไรจ่ายจ่ายก็ยอมอะ
ไม่รู้ว่ามันจะเต็มจอหรือเปล่าฮะ
ไปแล้ว
ไปไหน
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
เอ้ย ครับ ฉันรู้แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูการใส่ฟิล์มนะครับท่านผู้ชม
ว่าสิ่งที่นายพูด มันไม่ได้เกินจริง ดูแลจ่ายให้ดีๆล่ะ
แต่จ่ายเขาไม่ได้ชอบผมอะครับ ชอบสิ พ่อลูกกัน ดูกันออก ถ้านายไม่เชื่อนะ นายไปถามใจเขาดูอีกที
เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยว ทีมงานจะใส่ฟิล์มให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ใช้ระบบฟิล์มต่อนะครับ อ้าว
สั่งจองได้เลยนะครับ
แสงดีมากเลยตัวนี้ อ่าท่านผู้ชมนะครับก็ดูการฉายนะครับวันนี้ระบบฟิล์มนะฮะ
ต้องถ่ายรูปคู่กันไหมเนี่ยพี่
พามาดูหนังย้อนยุคอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเอานี้ส่งมาก่อนพี่ได้เดินสะดวก
ดูแสงนะครับ เมื่อก่อน ถ้าเห็นแสงนะก็จะรู้ว่ามีหนังนะครับ
ยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลยพี่ซื้อแม่งทุกครั้งที่ ที่พี่อเนกมีหนังใหม่เข้ามาเราซื้อบอกพี่อเนกใส่ตัวใหม่มาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเก็บเก็บ
อ่ะดูการตั้งแสงก่อนนะ
ว้าวหนูว้าว ตัดนี้พอดี โอ้ไฟมาเหลือร้อยเก้าหกเองอ่ะ เอาอยู่นะเนี่ยเอาอยู่นะเนี่ย
อ่ะดูตั้งแสงนิดนึงก่อน
ร้อยเก้าสิบแน่มาเห็นไหมพูดจะไม่ทันขาดคำ อันนี้เราต้องรอให้มันเย็นก่อนพี่
เลเซอร์มันเดี๋ยวว่าตรงนี้เย็นสบาย
โอ้ยไม่ใช่เราใกล้เคียง
ตอนนี้กำลังตั้งประตูฟิล์มนะครับ
รถใหม่สักเบอร์นึงอะเต็มพอดีเป๊ะ
เข้าไปเข้าไป
ก็อยู่ไหนมานี่ดิจะถ่ายฟิล์มหน่อย
ไปดูใกล้ๆเลยครับ เด็กรุ่นใหม่ครับ ฉายหนังฟิล์มไปแล้วนะ
เอ๊ะนั่นจะทำอะไรอ่ะ บอกพี่เดี๋ยวนี้นะจะทำอะไร สุริยะ เอาเข้าวิดีโอมาทำไมอ่ะ
ยังไงนะเนี่ย